ท่านประธานค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการประชุมแล้วนะคะ คือ คิว แอนด์ เอ นะคะ หรือวาระที่เจ็ดนะคะ การตอบคำถามต่อผู้ถือหุ้นนะคะ ที่ส่งข้อซักถามเข้ามานะคะ หากท่านผู้ถือหุ้นนะคะ เอ่ออาจจะส่งคำถามมาไม่ทัน หรือว่าอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมหลังจากที่เราได้จบการประชุมไปแล้วนะคะ ก็สามารถส่งคำถามนะคะ ผ่านช่องทางการติดต่อของบริษัทได้นะคะ ทุกช่องทางที่แสดงบนหน้าจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์นะคะ ทางเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ หรืออีเมลนะคะ เอ่อ คือ company dot secretary dot co dot th นะคะ หรือว่าจะส่งไปรษณีย์นะคะ มาที่ หกสิบสี่ ซอยบางนาตราด ยี่สิบห้า แขวงบางนาเหนือ เขตบางนา กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหกศูนย์ ได้เช่นกันค่ะ อ่ารบกวนตัดเข้ามาที่กล้องของห้องประชุมด้วยค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขออนุญาตอ่านคำถามนะคะ ที่ผู้ถือหุ้นส่งเข้ามานะคะ ท่านแรกคือคุณยิ่งยงนินเสนานะคะ หรือผู้รับเป็นผู้รับมอบฉันทะนะคะ เอ่อ คำถามคือสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยมีนโยบายนำเสนอให้บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดประชุมสามัญหรือวิสามัญผู้ถือหุ้นแบบ On-site Meeting และออนไลน์ควบคู่กัน หรือเรียกว่าไฮบริดเพื่อเป็นการพบปะสื่อสารและซักถามระหว่างผู้ถือหุ้น ผู้บริหารและคณะกรรมการบริษัทอย่างสะดวกนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับหนังสือเวียนของสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลตที่กลตนรวแหวนนะคะ สองทับสองห้าหกเจ็ด เรื่องขอความร่วมมือเกี่ยวกับการจัดประชุมสามัญผู้ถือหุ้น ลงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จึงขอนำเสนอให้ท่านพิจารณาข้อเสนอการจัดประชุมแบบไฮบริดตามนโยบายของสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยข้างต้นค่ะ
ครับ ทางเราก็ ขอรับข้อเสนอไว้พิจารณานะครับ ก็เราจะคุยกันเรื่องนี้ในในบอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบพระคุณท่านประธานค่ะ คำถามถัดไปนะคะ มาจากคุณสรัตนาฤชัยประสิทธิ์นะคะ อันนี้เป็นผู้ถือหุ้นที่เข้ามาประชุมด้วยตนเองนะคะ สอบถามมาว่าตลาดอุตสาหกรรมน้ำมันพืชในประเทศ สภาพการแข่งขันในตลาดเป็นอย่างไรในขณะนี้ค่ะ
ก็ ผมขออนุญาตตอบนะครับเอ่อถ้าถ้าเอาสถานการณ์ณตอนนี้นะครับเอ่อสิ่งที่เราสิ่งที่เราพบเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่า พอสภาพเศรษฐกิจโดยรวมไม่ค่อยดีเนี่ยครับ คนผู้แข่งขันในส่วนของน้ำมันปาล์มเนี่ยก็จะ ทำในเรื่องของราคากันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราสังเกตกัน สองสาม วันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า มีบางรายเนี่ยทำราคาน้ำมันหนึ่งลิตรปาล์มเนี่ยนะครับลงไปในระดับที่เรียกว่า ต้นทุนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขายในราคานั้นได้นะครับแต่ว่าก็มีบางรายที่ทำลงไปเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีนะครับมันอาจจะเป็นวิธีการหนึ่งที่แต่ละรายทำในการที่จะกระตุ้นในเรื่องของกำลังซื้อนะครับแต่ผมก็เชื่อว่า มันก็คงจะช่วยได้ไม่ได้เยอะนะครับ ผลการตอบรับก็อาจจะยังไม่ค่อยดีถ้าถ้าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ต้องบอกว่าการแข่งขันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับพยายามที่จะแย่งกำลังซื้อจากผู้บริโภคซึ่งมีกระเป๋าในเงินในกระเป๋าค่อนข้างที่จะน้อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เป็น economy segment ก็จะมีการแข่งขันค่อนข้างรุนแรงนะครับผมขออนุญาตตอบคำถามเมื่อกี้ที่ค้างไว้นะครับในเรื่องของ market share ของของน้ำมัน ปาล์มหยกเองนะครับณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้วเนี่ยนะครับในในในเรื่องของเอ่อ market share ของเราในเชิงมูลค่าเนี่ยเราอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า นะครับในเชิงปริมาณเราอยู่ที่ สิบหกจุดหก นะครับเราเป็นเบอร์สองนะครับของตลาดขอบคุณครับ เรื่องเรื่องประชา
ขอบพระคุณคุณภูมิเกียรติค่ะ ท่านผู้ถือหุ้นมีคำถามนะคะส่งมาได้ในช่องส่งคำถามเลยค่ะ
มีผู้
มีผู้ถือหุ้น
รับมอบฉันทะ ขอให้ผมอ่าน
ผู้ถือหุ้นค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ขอชมเชยผลการดำเนินงานของคณะกรรมการก็ของคณะผู้บริหารทุกท่าน ที่สร้างผลกำไรได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ในการตลาด ในการตลาดนำการผลิต สร้างผลกำไรได้ ได้ดี ได้ดีมาก คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีผลดำเนินงานที่ดียิ่งขึ้นต่อไป ครับอันนี้ก็มีเป็นคอมเมนต์ของ
อันนี้มาจากคุณสรัตนาลือชัยประสิทธิ์นะคะเป็นผู้ถือหุ้นที่เข้ามาร่วมประชุมกับเราด้วยตนเองนะคะ มีผู้ถือหุ้นท่านไหนจะส่งคำถามมาอีกส่งมาได้ในช่องส่งคำถามเลยนะคะ หากไม่มีผู้ถือหุ้นส่งคำถามมาแล้วนะคะหรือถ้ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถส่งมาได้นะคะส่งคำถามมาได้ มาหาเรานะคะที่บริษัทนะคะผ่านช่องทางการติดต่อที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าจะเป็น company dot secretary at lamsoong dot co dot th นะคะ ก็ถ้าไม่มีคำถามแล้วนะคะจะขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวปิดประชุมค่ะ
ครับ ถ้า ถ้าไม่มีคำถามก็ขออนุญาตปิดประชุมนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ถือหุ้นทุกท่านที่เข้ามาร่วมประชุมในวันนี้นะครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ